ให้ดูวิวภูเขา อ่ะมาเจอเพื่อนแล้วนะ SP ตัวแรง โอ้โหฟันไฟออกท่อ ร้านกาแฟร้านกาแฟ วิวดีมาก โอ้โหดูดิฮะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่น
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
โอเค let's go พร้อมเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเสียงเกียร์โคตรดังเลย อันนี้เดี๋ยวออกไปลั่นหน่อยนะฮะวันหยุด เดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่นั่งเล่นกำลังออกจากบ้านนะตื่นตั้งแต่7 โมงอ่ะเพื่อนโทรปลุกชวนออกไปขี่รถเล่นหาร้านกาแฟ
Okay.
นี่จะ10 โมงแล้วยังอยู่บ้านอยู่เลย ตอนเตรียมของเลยเนี่ย แดดยังร่มอยู่เลยนะฮะไม่มีแดดเลยแต่พอเข็นรถออกจากบ้านเท่านั้นแหละแดดออก เอาวะ แต่แดดออกก็ดีกว่าฝนตกไบเกอร์ชอบแดดมากกว่าฝนนะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ขอแบบครึ้มครึ้มครึ้มแดดครึ้มฝนเราต้องไปแวะเติมน้ำมันกัน โดนไป360 บาทไทยไปจะ10 โมงแล้ว ไปต่อโอเคยัง วันนี้โปรแกรมเยอะด้วยนะ เช้าออกมาขี่รถเล่นบ่ายไปธนาคาร เย็นไป meeting กับใครวะ มาเล่นโค้งกันนิดหน่อย อะไรนะ กำลังจะเข้าสู่บางนาตราดแล้วเดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายไปนะ ไปเจอถนนหลวงพระจันทร์อีกแล้ว ของวิ่งข้างนอกดีกว่านะฮะ ข้างในถนนแย่ รถเยอะ ตอนนี้ถึงโรงไฟฟ้าแล้ว วันหยุดยาวนะฮะการจราจรก็จะ คับคั่งหนาแน่นหน่อย อากาศก็ยังคงร้อนอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> นับว่าเป็นโชคดีที่เราขี่ออกมาข้างนอกนะ
Okay.
แต่เดี๋ยวพอเบี่ยงออกไปพาร์ทเนี่ยเดี๋ยวก็รู้เลย โอ้รถเยอะนะฮะ ก็เราออกสายได้แหละตื่นตั้งแต่7 โมงออกจากบ้าน10 โมง เยี่ยม กว่าจะฝ่าดงรถติดตรงบายพาสนะฮะรถเขาติดเลยวันนี้รถเยอะมากเยอะจริงๆ ก็ นี่เรามาถึง แยกที่จะไป มอเตอร์เวย์สาย 7นะ เดี๋ยวเราต้อง เบี่ยงออกไปวิ่งอยู่ตรงเส้นคู่ขนานมอเตอร์เวย์ เกิดเป็นรถมอไซค์ก็อย่างเงี้ยแหละสิทธิพลเมืองชั้น 2อ๋อดูวิวนั่น
I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something
เนี่ย วิ่งตามป้ายบอกว่าไปศรีราชา <laughs> ก็อยากจ่ายขึ้นอยู่เหมือนกัน <laughs> ค่าปรับให้
If I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing.
โอ้ บรรยากาศสวยๆเลยนะตรงนี้
I feel like
ทิวเขาริมเขา
losing. I feel like
<laughs> เดี๋ยวเทรลเลอร์เอาไปกิน <laughs> ถ้าจอดถ่ายรูปตรงนี้เดี๋ยวเทรลเลอร์เอาไปกินนะจ๊ะ
Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel
เส้นเลียบมอเตอร์เวย์นี่ก็ต้องระวังนะ เพราะว่ารถใหญ่เยอะ รถเล็กเยอะ สรุปแล้วเยอะทุกรถ โอเค รถเยอะ ตรงนี้เดี๋ยวปิดกล้องไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้ ตรงนี้ถ่ายไม่ทัน ถนนสวย น้ำถึงแล้ว ยังไม่ถึง เอ๊ะ หรือว่าใช่วะ เหมือนจะใช่ เลย เลย เลยจ้า เลยจ้า ไม่ได้ นี่คือแยกอัสสัม ใช่ เลย เลย เดี๋ยวต้องกลับรถ อ่ะ เมื่อกี้เลยนะฮะ ต้องเข็นรถกลับมา โอ้ ถนนดีมากอะ ถนนโคตรดีเลย เจริญขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยแถวนี้ อ่ะมาเจอเพื่อนแล้วนะ SP ตัวแรง โอ้โหไฟออกท่อ ไปตรงไป โหดโหด อ่างเก็บน้ำหนองค้อจ้ะ วิวดีมองอะไรไม่เห็นเลย หญ้าเต็มไปหมด อืม จะถึงแล้วเหรอ จะถึงแล้วนะ ไม่น่าเหลือ นี่เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะฮะ น่าจะเป็นตรงนี้แหละรถเยอะๆเนี่ย ว้าวคิงคองฮิล ร้านกาแฟร้านกาแฟ วิวดีมาก โอ้โหดูดิฮะ โอ้วิวโคตรดีอ่ะ วิวดีจริงวิวดีจริง ถึงแล้วนะฮะ ฮึบ โอเคเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่น นิดนึง <laughs>
But if I lay down and I play dead and I stay dead,
นี่มาถึงแล้ว
sick of
คิงคอง
ตั้งนาฬิกาปลุก
เขาตะแบก
under my bed. Think you're something out of my
เจก็ไปทำงานนี่ไง
อ๋อ ฮะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you
เนี่ยพามาดูนะฮะคาเฟ่เขาตะแบก
Never really know just what you want. With you, I don't ever feel alone. I can feel the sweat inside my palms.
ได้ค่ะ อ๋อ
You don't ever wanna set me free.
ขอบคุณครับ
And it's just that you can get you with the
ได้ครับผม
Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing,
เอาชามะนาว จ้า อ่ะบอกเขาเลย
and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
ดูขนม นะฮะ
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
ตุ๊กตาน้ำตาลด้วย
Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid.
เอาจะ กินก็เอาสิเขาเอาชามะนาว
I wish I wasn't struck by Cupid.
เออ เพื่อนกินอะไรก็เอาอันนั้นเลย
I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
โอ้ นี่เป็นวิวนะฮะ
You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
มีชามะนาวกับอัญชัน เค้ก
Then will you get bored of killing me?
<laughs> เสียงท่อโคตรโหดเลย ไป กินกาแฟเสร็จแล้วก็ต้องไปกินข้าว มาถึงแถวนี้แล้วต้องไปนี่ ไก่หุบบอนนะฮะ เดี๋ยวพาน้องตุ๊กไปลองโดนไก่หุบบอนดู แม่คันหน้านี่เขาชอบให้ traction control ทำงานจริงเลย เราไม่มี traction เราเล่นอย่างเขาไม่ได้ แม่นวดยางใหญ่เลยนะ <laughs> เจ้าถิ่น โอ้พวกมาไม่รอเลยเว้ย โอ้ไหวป่ะ <laughs> คนยังเยอะ คนยังเยอะอยู่เลย อ่ะอ้วนลงก่อนจ้า จอดนี้ก็ได้มั้ง อ่ะ ถึงแล้วไก่หุบบอน ฮะ เฮ้ยมา250เลยว่ะ
ว้า กะเพราไก่หุบบอน มีไข่อ่อนด้วย ไก่คั่ว ไก่คั่วกระเทียม
สาขาเดียว
ต้มยำมาแล้ว
ไม่ต้องต้นลำดับมีสาขาเดียว
น็อตระวัง นี่อ่ะทีเด็ด ค่อยๆดึง ต้มยำต้มยำ
ไป อ่า โอเคแยกกับน้องแล้ว กำลังกลับบ้านเดี๋ยวต้องไปธุระต่อ ซ้ายหักศอกนี่ไง โอ้ใครเผลอมาแบนโค้งตรงนี้นี่รู้เรื่องเลยนะ อ๋อนี่วิวข้างล่างอ่างเก็บน้ำ อืม ใช่ ใช่ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปวิ่งเลียบมอเตอร์เวย์ฝั่งโน้น ฝนหรือเปล่า โอเค หลังจากฝ่าดงรถติดมาเราก็มาเจอ พี่ๆ biker นะฮะ ผมบอกเขาสวยเลยคันหน้า หมวกหล่อจัง KYT ไลน์มาไลน์น้องตุ๊กว่า โอ้รถเยอะชิบเป่งนะวันนี้ มีแต่10 ล้อ อ๋อดูคตินี่ครับข้างหน้านี่อะไร MG เหรอนี่ อ๋อไม่ใช่อะไรเทเซอร์เหรอ ติดตั้งแต่ออกจากหุบบอนนะ ยันตอนนี้อยู่ตรงแถวอมตะก็ยังเยอะนี่ขอบ่นรถติดหน่อยแล้วกันโห ออกมาขี่รถเล่นวันหยุดยาวนี่ รู้เรื่อง ดีนะวันนี้มาคนเดียว ตั้งยง วันนี้ออกไปขี่รถเล่นลุย รถติดฝ่าดงรถติดนิดหน่อยนะ ไปคาเฟ่แล้วก็ ไปกินข้าวร้าน ไก่หุบบอนร้านดังนะของย่าน แถวชลบุรีศรีราชานะฮะ
Okay.
โอ้ย เดี๋ยวกลับไปบ้านขอกินเป๊ปซี่เย็นๆให้ชื่นใจแล้วเดี๋ยวจะไป ธุระต่อที่แปดริ้วแต่ว่า คงไม่ได้ ขี่มอไซค์ไปนะร้อน โอเคฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะฮะขอบคุณทุกๆยอดวิวที่ติดตามช่อง MackyCBR พันมาตลอดนะฮะแล้วก็ฝากคลิปนี้คลิปใหม่ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะฮะก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะโอเคบ๊ายบายลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ